วันนี้เราจะมาทำมะม่วงแช่อิ่ม นี่ใช้มะม่วงมะม่วงแก้วมะม่วงอะไรก็ได้ที่มัน ห่ำๆหัวจะออกเหลืองๆ เอามาล้างน้ำแล้วก็ปอกปอกเปลือก ปอกเปลือกออกด้วยมีดสองคมอย่างเงี้ย ประมาณ ใช้หนึ่งกิโล มะม่วงหนึ่งกิโล น้ำตาลครึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงมันจะมันจะหวานหน่อย จากนั้นเราจะมาหั่น หั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้ สามชิ้น
นี่ มะม่วง
หั่นเป็นชิ้น อันนี้คือเราหั่นเตรียมไว้เสร็จแล้วหนึ่งกิโล แล้วเราก็ ใช้น้ำเกลือ น้ำเกลือ น้ำหนึ่งลิตรเกลือ ห้า ห้าช้อน ห้าช้อนโต๊ะ เราจะแช่ เราจะแช่ลงในนี้ไว้ แช่ให้ท่วม แช่ไว้หนึ่งคืน เราก็จะมาทำกันทำน้ำเชื่อมดองกัน แช่ไว้หนึ่งคืน อันนี้เราแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืน ทีนี้เราจะเอาออกที่ออกแล้วก็จะจะล้างล้างสองสองน้ำสามน้ำให้มันหายเค็ม พอแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนเสร็จเราก็เอาออกมาล้างทำการล้างสามน้ำสี่น้ำให้มันความเค็มหายอย่างนั้นเราก็ ล้างน้ำเกลือเสร็จเราจะเก็บใส่กระปุก แล้วใส่น้ำเชื่อมที่เราต้มน้ำตาลไว้เสร็จแล้ว น้ำตาลครึ่งกิโลกับน้ำหนึ่งลิตรต้ม ให้เดือดแล้วพักให้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระป๋องไว้ ใส่อย่างหนึ่งหนึ่งกิโลจะได้มานี้แล้วเอาน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วเนี่ยเทลง เทลงให้ท่วมจากนั้นก็เอา ถุงน้ำเปล่า กดทับ ปิดฝา ตั้งทิ้งไว้ที่ร่ม สองวัน สองวันแล้วค่อยชิม ถ้าไม่ชอบ หวานก็หนึ่งคืน ถ้าหวานก็รอสองคืน แล้วค่อยมาดูว่าตอนทำเสร็จที่ที่กำลังพร้อมกิน มาดูมะม่วงแช่อิ่มของเราที่ทำไว้สองคืนใส่น้ำเชื่อมไว้สองคืน พร้อมกินได้ นี่เอาถุงออก ถุงน้ำออก แล้วเราจะดูให้ว่า ของเรามันเป็นมะม่วงลูกเล็กชิ้นมันไม่ใหญ่ นี้ ถ้ามาชิมกันดู ถ้าใครชอบหวาน ก็เพิ่มน้ำตาลจากที่เป็นที่ที่บอกไว้ เพิ่มขึ้นอีกแต่นี้พอดีคือประมาณสองสองวัน เราไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารอะไรเพราะว่าเราทำกินเองเอาแบบบ้านๆที่เรามีอะไรทำอย่างนั้น ถ้าเก็บอย่าเก็บนานก็เอาเข้าตู้เย็นได้ พอดีพอดีกินละ